エレン、今度こそ陸上部に入ってもらうぞ。
リレーの時、助っ人で新記録出しちゃったし。
あー、暑いからパス。大会は見に行くからさ。
エレン、今度こそ陸上部に入ってもらうぞ。
リレーの時、助っ人で新記録出しちゃったし。
あー、暑いからパス。大会は見に行くからさ。
俺が最強だ。よいしょ。
ก็กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในแอป 3839 อีกแล้ว ทุกคนคงจะเห็นนะคลิปต้นคลิปไปแล้วนะครับ ที่ผมไปเล่นมาให้ดูนะ บางคนอาจจะงงนะครับ ก็อาจจะกดข้ามไปแล้วนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดคุยถึงปัญหาต่างๆนานาที่หลายๆคนเจอนะ ผมอยากจะพูดลงในคลิปนี้คลิปเดียวให้มันจบๆไปเลยนะครับ ก็ปัญหาอย่างแรกเลยนะครับ ที่หลายๆคนเจอคืออาการปิงนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปสอนไปหลายคลิปมากนะครับ แต่ คุณไม่หาดูเอาเองนะครับ ในช่องผมทำไปหลายคลิป แต่ว่าทุกคนเลือกที่จะไม่หาดูเลยสำหรับผู้ที่ติดตามใหม่ๆนะครับ สามารถ ไปหาดูในช่องผมได้นะ ผมเคยทำคลิปสอนไว้หลายคลิปแล้วนะครับ เกี่ยวกับปัญหาต่างๆในแอปนะ อย่างแรกนะครับก็คือเรื่องการหาเกมไม่เจอนะครับ คนที่เคยเล่นเกมไปแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปหาใหม่นะ เข้าแอปมานะครับ มันจะอยู่หน้านี้เลยนี่ อันนี้คือประวัติการเล่นนะครับ ที่เราเคยเล่นเกมในแอปไปแล้วนะครับ ส่วนคนที่ เล่นไปเกมเดียว แต่อยากเล่นเกมอื่นด้วยนะครับ ก็เห็นไหมครับ มันจะมีภาษาจีนสีขาวๆอยู่ข้างหน้าแอปเรานะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราเข้ามาอันนี้จะเป็นประวัติการเล่นเกมในแอปทั้งหมดของผมนะ ก็ใครที่อยากหาเกมนะครับ ให้มาที่ภาษาจีนสีเขียวข้างล่างเห็นไหม แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ใครที่อยากเล่นเกมนารูโตะหรือว่าอยากเล่นเกมดราก้อนบอลนะครับ ก็ เลื่อนหาได้นะครับ มันจะอยู่ในนี้เลยนะ นี่ ก็ลองเลื่อนหาดูนะครับ เนี่ยมันจะอยู่ในนี้เลยนะทุกคน ลองเลื่อนหาดูได้นะครับ ค่อยๆหานะ แต่ส่วนมากเลยนะครับ ของนารูโตะนะ มันจะอยู่ประมาณล่างๆเลยนะครับ สำหรับคนที่หาไม่เจอนะ นี่ครับทุกคนมันก็จะอยู่ด้านล่างนี้เลยนะสำหรับเกมนารูโตะนะครับ ก็จะมีทั้งเวอร์ชั่นใหม่นะครับ แล้วก็เวอร์ชัน Storm 4 เลยนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นนะ ดราก้อนบอลเวอร์ชันเก่าๆก็มีนะครับ หรือใครไม่อยาก เลื่อนหานะครับสำหรับคนที่เคยเล่นสักเกมหนึ่งไปแล้วแหละนะครับ ที่เคยดูช่องผมนะ ก็สามารถพิมพ์หาได้นะครับ ตรง แว่นขยายด้านบนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็พิมพ์ชื่อเกมไปเลยนะ คนที่บอกหาเกมไม่เจอนะครับ หลังจากพิมพ์ชื่อเกมแล้วให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ เห็นไหม2เกมเลย อยู่ครบนะครับ หรือว่าใครอยากเล่นดราก้อนบอลนะ ก็พิมพ์แค่ดราก้อนก็ได้นะครับ หรือว่าดราก้อนบอลก็ได้นะ นี่ครับ อยู่นี่เลย ด้านล่างเลยนะ เห็นไหม ง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็สำหรับคนที่ อยากเพิ่มเวลานะครับ ตอนที่เราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ทุกคนจะเห็นนะ หน้าเวลาของตัวเองนะ เห็นเวลาผมไหมครับ ก็วิธีการเพิ่มเวลานะครับ ให้เรากดไปที่ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ ที่มันเขียนว่า 0/3 นะครับ ก็คือสามารถดูวิดีโอได้ 3 ครั้งนะครับ เราก็กดไปเลย โอเคครับทุกคนก็หลังจากที่ดูวิดีโอจบแล้วนะครับ มันก็จะบวกเพิ่มมานะ มันอาจจะไม่ได้เพิ่มเยอะนะครับ ทุกคนอาจจะเพิ่มไม่เยอะนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ ทุกวันเลยวันละ3ครั้งนะครับ โอเคครับทุกคนก็หลังจากที่ดูวิดีโอจบแล้วนะครับ มันก็จะเพิ่มมานะ ต้องบอกว่ามันสุ่มนะครับ ว่าอาจจะได้ไม่เท่ากันนะครับ ต่อการดู1รอบนะ ซึ่งมันจะสุ่มเวลาให้นะครับ อาจจะได้10นาทีบ้าง2นาทีบ้าง3นาทีบ้างนะครับ ก็สะสมมาเรื่อยๆนะครับ เวลาที่เราดูนะครับ ต่อวันนะ ที่เราสะสมไว้นะครับ วันถัดไปเวลามันรีมานะครับ เวลาตรงนั้นจะเพิ่มมาด้วยนะครับ มันจะไม่หายนะ เราสามารถใช้ เพื่อเพิ่ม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 ในแต่ละวันนะครับ ให้เวลามันเยอะขึ้นได้นะครับ จะประมาณนั้นนะ ผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะครับ ก็เวลาในแต่ละวันนะครับ ที่เราเพิ่มมานะครับ วันถัดไปเวลาเรารี มันจะเพิ่มมาด้วยนะครับ เวลาตรงนั้นมันจะไม่หายไปนะครับ ก็ จะสามารถเพิ่มมาเรื่อยๆได้เท่าผมเลยนะ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ประมาณนี้แล้วนะครับ แต่ว่า ผมเล่นไปหลายชั่วโมงแล้วนะครับ มันก็เลยเหลือแค่นี้นะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ผมเจอกับตัวเองบ่อยนะครับ ก็คือผู้ติดตามใหม่ หรือว่าคนที่มาเห็นคลิปผม ช่วงนี้นะครับ ส่วนมากจะเห็นแต่ คลิปเก่าเก่ามากด้วย ตั้งแต่สอนนารูโตะ คลิปเก่าๆแรกๆเลยนะครับ อยากจะบอกว่าให้เปิดใจเข้ามาดูในช่องผมนิดนึงนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องอาการปิง และบอกว่า Wi-Fi เล่นไม่ได้ ไม่เชื่อนะครับ ลองหาคลิปเก่าๆผมได้ จะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมเคย ให้ดูประวัติการ เติมเน็ตผมด้วยนะครับ ว่าผมใช้แค่เน็ตรายสัปดาห์2 เมกเท่านั้นนะครับ ผมยังเล่นได้เลย เพราะอะไร เพราะ คลิปใหม่ล่าสุด หรือว่าคลิปใหม่ๆที่ผมอัปเดต ผมจะ แจก VPN ให้สอนวิธีแก้ และคลิปล่าสุดผมก็แจก VPN ตัวใหม่ไปแล้วนะครับ ก็เล่นได้ดีขึ้นด้วยนะ แต่คนไปเจอคลิปเก่ากันนะครับ ก็เลยทำให้มีอาการปิง และก็บ่นกันว่า โอแอปนี้ปิง ไปเล่นแอปอื่นดีกว่า มีแอปที่ไม่ใช้เน็ตด้วย ก็สำหรับเครื่องใครที่รู้ตัวเองว่าเครื่องไม่แรง อยากไปเล่นแอปแบบนั้น ปรับภาพไม่ได้ ภาพแตก มองตัวละครแทบไม่ชัดเลยก็ แล้วแต่นะครับ ความสะดวกของตัวเอง อันนี้ผมก็มาแนะนำคนที่เครื่องไม่ได้แรงเหมือนผมนะครับ ก็สามารถ ผมมั่นใจว่าถ้าเล่นในแอปนี้แล้ว คุณทำตามที่ผมบอกนะครับ แล้วก็เข้าไปเล่นได้ ผมมั่นใจว่าภาพสวยกว่า ตอนไปเล่นในแอปนั้นแน่นอนนะครับสำหรับเครื่องที่ไม่แรงนะ ผมมั่นใจว่าคุณจะได้เล่นภาพที่สวยกว่า ตอนที่คุณไปเล่นในแอปนั้นแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เครื่องไม่แรงนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนด้วยนะครับ